สวัสดีครับ พบกันยามค่ำคืนนะครับ ในวันที่อากาศร้อนๆนะครับ นั่งส่องพระดีกว่านะครับ วันนี้ก็เอาสมเด็จนะครับ ใครจะว่าถูกพิมพ์ไม่ถูกพิมพ์ก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าทุกคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ องค์นี้เป็นพระที่สภาพใช้นะครับ พออย่างเงี้ยผมก็มานึกถึงนะครับ นึกถึงลักษณะแบบเนี้ย มานึกถึงคำโบราณที่เขาบอกว่ายุคสมัยหนึ่งที่มีโรคห่าระบาดนะครับ เขาเอาสมเด็จนะครับไปฝนเพื่อเป็นยารักษานะครับ เพื่อเป็นยารักษา ทีนี้ก็มาเห็นสมเด็จองค์นี้นะครับ ก็นึกถึงประโยคนั้นขึ้นมาทันทีว่า เออเนี่ยเขาฝนนะครับ แล้วก็อย่างข้างหลังเนี่ยบางทีไม่ใช่หลังกระดานนะ ไม่ใช่หลังนะ อันนี้เหมือนรอยขูดเขา เหมือนเขาขูดเอาเนื้อไป เหมือนเขาขูดเอาเนื้อไปนะครับ หรืออาจจะเป็นรอยไม้ที่เขากดมันเป็นลึก มันมี เขาเรียกว่าอะไร มันมีสิทธิ์จะเป็นไปได้นะ แต่ผมมานั่งดูแล้วนะครับ ผมคิดว่าเหมือนรอยขูดเอาเนื้อไป ซึ่งพระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่มีความเก่า และก็มีสภาพที่แบบผ่านกาลเวลามานะครับ แต่ดูแล้วเป็นพระที่สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นสวยอีกแบบหนึ่ง คือองค์นี้เป็นองค์อีกองค์หนึ่งที่ทำให้ต้องมานั่งรื้อพระเก่าๆที่เก็บไว้นะครับ แล้วเป็นสิบๆ ปี รื้อๆ แล้วก็มานั่งคัดแยกออก เอ้ย เราไปเก็บพระไม่สวยมาตั้งนานเหรอ อะไรเงี้ยฮะ มันมีเสน่ห์นะครับ องค์นี้เดี๋ยวผมจะขยายเนื้อให้ดูนะครับ ว่าทำไมผมถึงบอกว่าเป็นพระที่ดูดีนะครับ ดูดีในเรื่องเนื้อหานะครับ แต่พิมพ์ทรงไม่สวยหรอกครับ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ด้านหน้านะครับ จะเป็นพระเนื้อค่อนข้างละเอียดแก่งนะครับ แต่จะมีความนุ่มนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ดูนะครับ ดูตรงหน้าพระพักตร์นะครับ มีหินเทาอยู่ก้อนหนึ่งนะฮะ มวลสารนะฮะ ดูตรงซอกรักแร้ก็มีผงพุทธคุณอยู่นะครับ มีผงพุทธคุณเป็นก้อนเลยนะครับ นะฮะ ทีนี้เรามาดูพื้นผิวนะฮะ พื้นผิวพระเนี่ย เห็นไหม เป็นรูๆ เป็นหลุมๆ เป็นรูพรุนต่างๆ นะ มีคราบเหนอะนะครับ เนี่ยเห็นไหม คราบเหนอะ คราบพวกนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากเวลาก่อนที่เขาจะทำพระเขา ปั้นก้อนมวลสารใช่ไหมฮะมวลสารกับปูนเป็นก้อนเป็นชิ้นฟัก พวกนี้มันยังไม่แห้งนะครับก้อนมวลสารก่อนที่จะมาเป็นพระยังไม่แห้งมันมีความเหนียวความเหนอะเวลาเรากดนะครับกดกับบล็อกแม่พิมพ์แล้วนะครับมันมียางเหนียวๆนะครับยางเหนียวๆทีนี้เวลาเรายกออกจากแม่พิมพ์ยางเหนียวๆพวกนี้มันก็เป็นคราบเหนอะขึ้นมานะครับนั่น ถ้าอันนี้ก็น่าจะนึกภาพตามได้นะครับ นะฮะส่วนเนื้อส่วนอื่นก็จะมีนะครับมีความ นุ่มตานะครับนุ่มตานะครับ นี่นะครับนี่มวลสารนะครับมวลสาร เป็นพระที่ถูกใช้มาพอสมควรเลยนะฮะเนี่ยมวลสารเม็ดดำ เม็ดแดงสีเทานะครับ ถูกใช้ถูกสัมผัสมามากเลยนะครับพระองค์นี้นะครับเดี๋ยวดูด้านข้างขอบนะครับนี่ฮะ การทูบนะครับ นะครับมีถ้าเราดูแล้ว มีร่องรอยของการหดตัวนะครับแต่ เนี่ยหินเทาหินขาวกากดำ เม็ดแดงนะครับมีให้เห็นนะครับ ไอ้รอยร่องๆพวกนี้นะครับผ่านการเวลามาเนิ่นนานนะฮะ จนกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกับองค์พระไปแล้วนะครับ แบบนี้หลังเรียบก็มีนะฮะแบบหลังเรียบแบบก็มีนะครับเป็นเนี่ยรูพุนใบเข็มท่านจะสังเกตดูว่านะครับ มีร่องรูหลุมเล็กๆเต็มไปหมดนะครับ เต็ม นี่ก็เอามาส่องเนื้อให้ดูนะครับ นี่เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ พวกผงพุทธคุณก็เป็นก้อนๆอยู่นะครับ อันนี้ขยายเนื้อให้ดูนะฮะนี่เม็ด นะฮะเม็ดแดงหินเทาหินขาว กากดำนะครับตรงนี้มีให้เห็นตอบโจทย์หมดเลยนะฮะ ผมจะขยายด้วยกล้องมือถือที่แบบไม่ต้องใช้โทร กล้องอันนี้เนาะเห็นไหมเมื่อกี้ส่องดูตรงนี้จะเป็น เม็ดแดงๆนะครับเนี่ยแดงๆกากดำขี้เถ้านะครับขี้เถ้ากากก้านธูป หรือว่าพวกผงใบลานต่างๆนะครับ หินขาวหินเทาอันนี้ ก้อนผงพุทธคุณนะฮะเนี่ยก้อนเนี่ยยุบลงไปในโพรงนะครับนะ ยุบเป็นรูอยู่ข้างในนะครับ ถูกสัมผัสถูกฝนมานะฮะนี่ลักษณะการฝนเลยนะครับ พอฝนเสร็จปุ๊บเนื้อที่ถูกฝนก็ ผ่านการเวลามาพร้อมๆกับด้านนอกด้านในนะฮะก็ยังมีสีผิว นะครับ มีสภาพเนื้อนอกเนื้อในเหมือนกันไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับจะเป็นสภาพ เดียวกันหมดเลยนะ ก้อนดำนะครับ เป็นโพรง นี่คือมวลสารจัดมากนะครับ ดูตรงคางนะครับ เหมือนมีทองนะฮะ เหมือนมีกากทองอยู่นะครับ เป็นประกายขึ้นมานะครับ ด้านล่างเมื่อกี้ผมส่องดูแล้ว ตรงขอบเนี่ยจะมีนะฮะ มีเหมือนในเศษทองนะครับ เห็นไหมฮะ เศษทองอยู่ข้างในนะครับ อันนี้แตกปริลึกเข้าไปข้างในเลยนะครับ อันนี้ขอบล่างนะฮะ ด้านล่างเลย ฐานพระเลยนะครับ นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ พระสมเด็จที่ถูกนำไปฝนเป็นยานะครับ เขาก็ฝนนะครับ ฝนโดยการรักษาพระ ฝนเอาแค่มุมๆนะครับ ส่วนซุ้มส่วนอะไรเขาก็ยังรักษาสภาพอยู่ บล็อกแม่พิมพ์นี้เป็นบล็อกแม่พิมพ์เอกลักษณ์เลยนะครับ ท่านจะเคยเห็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันกับองค์ที่สสคนหนึ่งนะครับ สสคนหนึ่งขายไปในราคา 30 ล้านที่เป็นสสหญิงละเป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ เป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันที่ขายให้ไปให้เจ้าสัวท่านหนึ่งนะครับ เป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่องค์นี้ก็ไม่ถึง 30 ล้านหรอกครับ <laughs> พระชาวบ้านธรรมดาแบบผมก็ไม่มีมูลค่าราคาค่างวดอะไรหรอกนะครับ ส่วนถ้าไปอยู่ในมือเศรษฐีก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับ ก็เหมือนลูกสาวละครับ ลูกสาวตาสีตาสาค่าสินสอดค่าดองก็ถูกๆ ลูกสาวผู้หลักผู้ใหญ่เศรษฐีมีเงินก็สินสอดก็จะแพงหน่อย ก็ตามนั่นนะครับ ลักษณะนะครับ คุณค่าอยู่ที่เจ้าของพระนะครับ พระแท้ก็คือพระแท้ แต่ว่ามูลค่าจะมากมายมหาศาลก็ขึ้นอยู่ที่เจ้าของพระนะครับ นี่ดูผงพุทธคุณตรงนี้นะครับ ลูกสาวเจ้าสัว ลูกสาวเศรษฐีแต่งงานทีหนึ่งท่านคิดว่าค่าสินสอดกี่ร้อยล้าน ผู้ดีมีสกุลนะฮะ แต่ตาสีตาสาชาวบ้านชาวนาเนี่ย แต่งงานทีหนึ่งบางทีเหล้าไหไก่โค่ <laughs> ก็พอนะฮะ นี่คือผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะ คุณค่ามันอยู่ที่เจ้าของนะครับ ไม่ได้อยู่ที่เนี่ย อย่างพระเนี่ยอยู่ที่เราก็มีแค่นี้แหละราคาค่างวด แต่ถ้าอยู่กับระดับใหญ่ๆก็ ไม่ว่ากันเลยนะครับ <laughs> เป็นร้อยล้าน 10 ล้าน เราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะ ก็ไม่ได้ไปนั่งดูนั่งอะไร เขาก็เป็นข่าวที่เขาพูดๆ ต่อๆ กันมานะครับ เพื่อให้ดูยิ่งใหญ่ เพื่อให้ดูเข้มขลัง เพื่อให้ดูมีมูลค่าเพิ่มนะครับ ชอบหินเทาตรงนี้มากเลย <laughs> เหมือนเปลือกหอยนะฮะ เหมือนเปลือกหอย เนี่ยที่ผมดูให้นะฮะ ผงพุทธคุณ <laughs> เป็นโพรงอยู่ข้างในมันออกไม่ได้นะฮะ มันไม่หลุดออกมาเพราะอะไรนะฮะ ปากรูจะแคบกว่าข้างในนะครับ นี่การยุบตัวหดตัว เป็นหลุม รูพรุนปลายเข็มเนี่ย แบบนี้ ลักษณะแบบนี้แหละ เนื่องจากมวลสารท่านหลุดร่อนออกไปนะครับ มวลสารที่มีลักษณะมวลสัณฐานที่เป็นของแข็งนะครับ เป็นของแข็งก้อนเล็กๆ เวลาติดตามผิวพระอย่างเงี้ย ผ่านกาลเวลามันก็หลุดก็ร่อนออกไปนะครับ มันก็ทิ้งแค่หลุม แค่รูเล็กๆ ไว้นะครับ ส่วนก้อนไหนที่ไม่หลุดไม่ร่อนออกไปก็ยังติดอยู่ มันก็อย่างนั้นนะฮะ วัดระฆังนี่เจอได้นะฮะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย รูพรุนปลายเข็มไม่เฉพาะด้านหลังนะครับ นะฮะ นี่ มวลสารต่างๆ นะครับ พยายามจะขยายให้ดู ก็เลยจะเวียนหัวนิดนึง <laughs> นะฮะ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็หวังว่าท่านจะรับชมรับฟังนะฮะ ถ้าคิดเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ขอขอบคุณนะครับ ถ้าคิดว่ามันไม่ถูกไม่ควรก็ปล่อยผ่านไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ใจนะฮะ ก็แค่ข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ โอเค ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ อากาศร้อนๆ อย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ